ฉันเห็นคอมเมนต์หนึ่งเฮ็ดให้ฉันคิดสวดได้นะมาคอมเมนต์ว่า ปีที่แล้วผ่าตัดไส้ติ่ง ปีนี้ล้มใส่ขี้หินฟาดหน้าฟาดขี้หินเบิ่งแหน่จนแขวแตกแขวหัก เออ สาว แล้วบัดนี้ คือแบบว่าคนเฮาเนาะดวงมันสิเจ็บโตเฮ็ดจั่งใดไปเที่ยวซื่อๆก็ยังได้เจ็บโตแต่ว่าก็ทางรีสอร์ทเพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังบ่ได้ว่าอิหยังเด้อแล้วเฮาก็แบบว่าบ่ได้ที่จะเอาเรื่องผิดอิหยังรีสอร์ทนะคะแต่ทางรีสอร์ทเพิ่นก็โทรมาอยู่เด้เพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็โทรมาพร้อมที่สิรับผิดชอบเฮาอยู่เด้เออ แต่ว่าเฮาว่าบ่เป็นหยังครับจังซี่นะเพราะว่าเฮาก็มีประกงประกันเฮาไปเคลมได้อยู่ โอ้ยเนาะครีมเอาลูกอีห่าขี้ข้าหน้าหมาสัตว์ซัวเอ้ยกูเฮ็ดงานหาเงินได้เดือนละตั้งหลายหมื่นเข้าบ้านภาษาครีมมันกับ โอ้ยไป
หนังกูอยู่นี่ อย่างนั้น
มึงอยากปากหมองปานนั่นบ่ครีมน่ะฮะ
อย่าง
มึงก็กันจนได้ตัดจนได้โจกเอาคุณบอกเดี๋ยวนี้น่ะ
มึงอย่าตัดแล้วมึงอย่าโจกอย่าง
มันเบิดแล้วนี่มึงอยู่ใส่ก็มาซื้อมาหลายๆซอง คือเห็นหลายซองอยู่มันอยู่ใส่
อยู่ในลิ้นชักเจ้า
เอาไปไว้ตายยังลิ้นสักแนวมันสิใส่ก็เอาวางไว้นี่ตัวสาว ตู้กระจกมึงซื้อมาอันจักบาทหน้ากระจกนี่มึงซื้อมาอันจักบาท กว้างจักเมตร มึงวางไว้มองหามองมองง่ายๆมึงหยิบจับง่ายๆบ่ได้ติ
การไม่ก็ไว้ในลิ้นชักไง
โอ้ย
อันที่ใจประจำก็วางไว้
นี่เด้อครับ อันนี้ซอยซอยลดแบบว่าแผลเป็นจังซี่ก็ลดจุดจุดจุดลดจุดใดเด้ จุดจุดดำๆจังซี่แหมเออจังซี่แหมมันจางได้เด้ คนถามว่าเออหน้าแหกนะไข้แน่ขึ้นบ่มันก็ไข้แน่อยู่เพราะว่าเขาใส่ครีมมันนี้นะครับผมวิตซีเซรั่มกับวิตซีครีมตรงใส่นี่เขามีบอก step หนึ่ง step สองพุ่นเดเพอร์เพกบอสะว้ายโอ้ยโลจ้า ต้องค่อยๆ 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 จ้า โลจะมือเอาแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันจ้า ต้องค่อยๆด้วยจ้ามือหนาด้วยจ้าอืม step แรกก็ใช้แล้วก็ช่วยลดลดการเกิดสิวแล้วนะ รอยทรงรอยสิวอย่างนี้ก็ใช้ได้นะจ๊ะเออเด็กวัยรุ่นก็ใช้ได้ มีขายแบบหน้าเซเว่นก็มีนะในเซเว่นใช่ไหมเออหน้าเซเว่นมีแต่ไก่ย่างหาดาว เออใส่ step หนึ่งแล้วอย่าลืม step สองแต่ว่าอันนี้อย่าลืมเด้อต้องปิดสกอนเด้อมันโลมันเป็นน้ำโจกบาทหนึ่งสาว เออซองไม่กันนะครีมมันเหมือกมันมืนมันมืนมันมืนอ่ะจัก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 อ่าถ้า step สองมานี่เอามึงก่อนอ่ะมึงจกเอาในนี้จ้ามึงเป็นคนตัดมึงจกจ้านะจ๊ะนี่เอาอันนี้เป็นครีมเข้มข้นนะจ๊ะต้องทาทุกวันนะรอยแผลเป็นมันถึงจะช่วยช่วยได้นะตัวนี้นะ
ก็ให้ใส่น้ำแน่
แต่ว่าแขวแตกเนี่ยแขวแตกนี่ไม่หายนะจ๊ะอุทาฟันอ้าฟันขึ้นไม่ขึ้นนะจ๊ะไม่ต้องไม่ต้องทาตอนนี้ต้องไปครอบฟันนะจ๊ะเออบอถ้าจะมีเรื่องเจ็บตัวทุกปีมึงอยากเจ็บตัวบออีนี่
บอ
อืมเขาสั่นกับอย่าหือกับผัวหูจักสื่อครีมมาไว้ให้ผัวหลายๆนะจ๊ะอย่าลืมจ้า